วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชม ก็จะเป็นแนววัยรุ่นยุค 90 จะเป็นคาวา
สวัสดีครับผม
พี่ชื่อ
เพชรครับผม
พี่เพชรก็คือพี่เป็นคนจัดสภาพรถ ZX คันนี้
ก็ ถือว่าเกื
เกือบ
อบทุกจุด ก็มาเก็บเล็กๆน้อยๆ
ครับผม
มันก็มาในสภาพที่ดีแล้วนะ ใช่เพราะว่าเรามาก็เป็นอีกทอดหนึ่งแล้ว
ครับผม
ใช่ตัวนี้จะมาเป็นอีกทอดหนึ่งแล้ว
แต่เห็นว่าสุดท้ายเจ้าของเขาว่ามาหยุดที่อู่พี่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ก็รับมาในสภาพที่ว่า ถือว่าสวยแล้วแต่ก็มาเก็บแต่งเติม
ครับผม โอเคครับ
ตัวเครื่องนิดหน่อยเก็บสภาพเก็บการวิ่งอะไรอย่างนี้
เดี๋ยว ผมก็มาดู ชุดล้อชุดเบรกกันเลยเนาะ
อือหือดูได้เลยครับผม
ก็หนึ่งเลยที่เห็นก็คือเป็นจานทันตะวัน
ใช่
ตัวนี้จะเป็นทันตะวันจะเป็นงานเกรดหรือว่า
ตัวนี้น่าจะเป็นงานเกรดนะ
งานเกรด
ใช่เป็นงานเกรด
ได้มาราคาเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ ผมในตลาดไม่แน่ใจนะส่วนมากจะไปเจอเป็นตัวพวกมือสอง
อ๋อมือสอง
ตลาดใช่
ครับผม
ราคานี้ผมไม่แน่ใจ
ครับ แต่ก็คือ เจ้าของดูแลดีมากเลยนะ
ใช่เจ้าของดูแลดีมากเลย
ส่วนขอบล้อ
ตัวนี้น่าจะเป็น
เดี๋ยวผม
โมราด
เป็นล้อโมลาดอะครับ
ใช่น่าจะเป็นโมราด
โมลาดนี่มันมีปีไหมครับ
ตัวนี้น่าจะเป็นงานตัวใหม่และงานปีใหม่แล้วครับตามท้องตลาดเลย
ก็คือเป็น อันนี้น่าจะเป็นหน้ากว้าง 1.4 นะครับพี่
ใช่ตัวนี้จะเป็น 1.4 ยางลายตรง
เป็นยางไรตรง ส่วนปั๊มก็จะเป็น 4 พอร์ต
ใช่แบมโบ ตัวนี้ก็น่าจะตัวงานเกรดเหมือนกัน
งานเกต
ใช่ครับผม
แต่ก็คือถือว่าอยู่นะพี่
ใช่ใช้งานโอเคนะ ถ้าเลือกก็เกรดดีๆหน่อย มันก็ใช้ได้โอเคอยู่สำหรับที่ใช้มา
ครับผม โตก็จะเป็นของ ZX ตรงรุ่นใช่ไหมพี่
ใช่ เท่าที่ เก็บดูมาจะเป็นเกือบเดิมนะเกือบเดิมใช้คำว่าเกือบเดิม
แต่ชุดดุมดูแปลกๆ ชุดดุมอันนี้ก็น่าจะเป็นของตัวโนวา
ตัวนี้นะผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวพวกรถรุ่นเล็กเอามาแปลงใส่เพราะว่าจะนุ่น spacer
ใช่
ใช่นุ่น spacer หมดเลยจะเป็นตัวพวกรุ่นเล็กแหละ เน้นเบานิดนึง เน้นเบาเน้นเบา
เรามาไล่ดูช่วงชุดแผงคอ ก็คือปั๊มบนตัวนี้เป็นของ
เป็นนิชินครับเป็นงานเก่า จะเป็นงานเก่าใส่พวกรถพวก บิ๊กไบค์ตัวเก่าๆอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ไปถอดมา มันมี แต่มันจะดูคล้ายๆเหมือนปั๊มตลาดนะถ้าดูเพื่อนๆเหมือนปั๊มรอยตลาดอ่ะ
ครับผม
ใช่ จะดูเหมือนปั๊มตลาดเลย
ชุดแผงคอนี่ของเดิมเลยปะ
ตรงรุ่นเลยครับ
ตรง
นี่แหละครับที่เขาชอบเอาไปใส่พวก Victor KR ตัวนี้เลย ZX แผงคอครับตรงรุ่น
และชุดสวิกเดิมไหมพี่
เดิมครับ สวิตช์แฮนด์เดิมเลย
เขายังคงเก็บสภาพเก่า
ใช่ยังคงเก็บสภาพเก่าอยู่ยังไม่ถึงกับซิ่งจนเกินไป
ส่วน อันนี้เขาเรียกว่าน็อตกึ่ง
ยุค90ต้องรู้จัก
ใช่
นะ
น็อตกึ่ง
ต้องรู้จักยุค90ต้องรู้จักเลยครับตัวนี้
<laughs> ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วมั้งพูดถึงของใหม่เลยนะ
ของใหม่ อาจจะมีนะอาจจะมีหลงใช้อาจจะมีหลงเพราะว่าบางทีร้านอะไรแต่งเนี่ย
อาจจะมี
มันอาจจะมีเก็บไว้เป็นสต็อกได้สำหรับพวกนี้ แต่ก็รวมๆกับพวกน็อตใหม่ๆพวกเลด เป็นน็อตเลดอะไรอย่างนี้ มีเรื่อยๆบ้างนิดหน่อย
ส่วนคันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้กันสะบัด อย่างคือยังไม่มีกันสะบัดมาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับ ยังครับ การสะบัดนี้จะไปอยู่ในตัวของพวก PDK
อันนี้ก็ ยุค90ก็ต้องมีเนาะอย่างนี้ ตัวปรับใหม่
ใช่ครับ พวกรถสปอร์ต150มีหมดเลย มันจะไว้สำหรับเวลาเราปรับหน้าไมค์ตัวนี้ปรับไปเป็นศูนย์เวลาเราขี่ใช้ใช่จับไมค์ได้
เพื่อไงจับไมค์เวลาจับไมค์
จะมีหมด พวก TZ RGV NSR มีตัวนี้จะมีนะ
ต่อไปผมก็จะมาไล่ดู ล้อหลัง ชุดล้อหลัง ด้านหลังจากที่ผมมองจากสายตาก็ น่าจะเน้นชุดเดิม
ใช่ครับเน้นความแข็งแรง
ก็
บางทีเราใช้ความเร็วสูงเงี้ยครับถนนมันก็ นะมันจะเจอเป็นลูกระนาดบ้างเป็นหลุมเป็นบ่อมันอาจจะทำแบบถ้าเราไปใช้เป็นกึ่ง
ครับ
บางทีรถหนัก มันแตกได้นะเวลาเราใช้ความเร็วสูง กึ่งบางไปก็ไม่ดีเราเลยใช้เป็นเดิมดีกว่า เน้นใช้งาน
อันนี้ก็คือสวิงเดิมของเขาเลย
ใช่ครับตัวนี้ติดรถเลย จะเป็นเดิมติดรถเลย
ปั๊มนี้ก็น่าจะเป็นเดิมปั๊มจานดุม
ปั๊มแต่งครับนิชิน
อ๋อคือปั๊มนี่คือเราได้เปลี่ยนมาแล้ว
ใช่ เปลี่ยนแปลงใส่ ไปนิชิน
ดุมเดิม
ดุมเดิม ดุมสเตอร์หลังเดิม
ส่วนสเตย์พักเท้าหลังอันนี้เป็น งานสร้าง
ใช่ครับเป็นงานสร้าง
ก็คือไม่มีแบรนด์สร้างเอง
งานสร้างก็ตามท้องตลาดก็มีนะครับแต่มัน
อ๋อ
เป็นงานสร้างที่ว่าบางทีก็เป็นตัวทำตามบ้างก็มี
ครับผม
ห้องแบรนด์ก็มีนะ
ตัวนี้ คู่เท่าไหร่ได้มาคู่เท่าไหร่
ตัวนี้ของใหม่น่าจะอยู่ประมาณสัก 2,000 น่าจะได้นะครับ
ตีไป 2,000
เอาที่จำได้นะ
ครับผม ส่วนชุดเกียร์โยง
เกียร์โยงจะเป็นหนุ่ย นี่เลย
หน่วยเลสซิ่ง
หนุ่ยเลสซิ่ง
ตัวนี้ราคาแรงไหม
ตัวนี้คู่หนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ 1,800 นะครับ
1,800
1,800
ส่วน คอท่อก็จะเป็นปลายไทเทเนียมแท้
ตัวนี้จะเป็นไทเทเนียม น่าจะเป็นงาน
DBS
ใช่เป็นท่อ DBS เลย
ก็คือของน้าแดงบางทราย
ใช่ครับผม จะเป็นท่อเลสแต่ปลายเป็นไทเท
ราคา ได้มาเท่าไหร่
ตัวนี้ถ้า ที่ว่าเขาขายนะจะอยู่น่าจะอยู่ประมาณสักหมื่นต้นๆน่าจะได้ใช่ครับผม
หมื่นต้นๆครับผม ปั๊มกระทุงก็ยังเป็นของ
นิชิน
นิชิน
อีกเช่นเดิม
แล้วก็น้ำมันสายถักก็จะเปลี่ยน
ใช่
ตกแต่งนิดหน่อย
ตกแต่งนิดหน่อย
โชว์ก็ยังเป็นโชว์แก๊สของเดิม
ใช่ครับเป็นโช้คเดิม
ก็คือกระปุกแก๊สมันก็จะอยู่ฝั่งนี้นะ
ใช่ อยู่อีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นโช้คแก๊ส
กระปุกแก๊สจะอยู่ฝั่งนี้
ใช่ รุ่นอื่นเราเจอเราจะไม่ค่อยเจอกันนะ จะไม่ค่อยเจอกัน จะเป็นก็จะเป็นตัวนี้ ที่จะมี จะเป็นแก๊สในตัวเลย
อันนี้ก็ที่ว่าอยู่ในชุดเดียวกันของหนุ่ย
ใช่ครับ ทั้งคู่หนึ่งเลยซ้ายขวาใช่
ชุดหนึ่งก็จะมีซ้ายขวา ต่อไปผมก็จะมาเรื่องเครื่องยนต์ จากด้วยสายตาก็จะเป็นหม้อน้ำเป็นงานสร้างแล้ว
ใช่เป็นมิเนียมเติมน้ำได้เยอะกว่าเดิม เติมน้ำได้เยอะกว่าเดิมระบายความร้อนดี
สเต็ปเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเสื้อยังเป็นของ
เป็นเสื้อเดิมครับเสื้อเงินปกติเลย
ยังเป็นเสื้อเงินอยู่
ใช่ เป็น1878เป็นเสื้อเดิม
ที่แต่ที่เขาเล่นเสื้อทอง ที่ส่วนใหญ่คนเขาจะหากัน
ใช่ ใช่1855เสื้อทองแล้วก็มีเสื้อเงิน แต่ถ้าเป็นเสื้อทองถ้าไปเจอ พวก KR Victor ถ้าไปเจอใส่เสื้อทองแรงแน่นอนครับ แรงแน่ <laughs> แรงแน่นอน
สเต็ปเครื่องนี้คร่าวๆ
ถ้าจะเป็นเก็บเป็นพวกเก็บสภาพมากกว่านะพวกนี้ใช่เป็นรถเก็บสภาพมากกว่า
เก็บสภาพมากกว่า ส่วนคาบูก็จะเป็นเคเลียม
ใช่ครับผมเป็นเคเลียม เป็นตัว KX
ตัวเค
KX ขวานปากแล้วเรียบร้อยครับ <laughs> เรียบร้อย
ฟันปากเรียบร้อย อันนี้สีเป็น เก็บใหม่หรือว่าอะไรครับชุดสี
ชุดสี เป็นตัวเก็บใหม่นะผมดูแล้วน่าจะเป็นทำสีใหม่
ทำสีมาใหม่
ใช่เพราะว่ามันทำมาตั้งแต่เจ้าของเดิมแล้ว
อ๋อคันนี้ก็คือได้มาอีกทอดหนึ่ง
ใช่ ใช่ได้มาอีกทอดหนึ่ง
แล้วก็มาเก็บสภาพ
ใช่เขาทำคือมาก็คือ ดูดีแล้ว แล้วเราก็มาดูเก็บรายละเอียดนิดหน่อยยิบย่อยเล็กๆน้อย
บอกก็จะเป็นของ
ๆเอกนาทอง
เอกนาทอง
ใช่
ก็จะเป็น ยุค 90 เต็มตัวเลยเต็มระบบ
ใช่ สมัยก่อนต้องมี ของต้องมี
ครับผม
สาวกรีดแน่นอน
<laughs>
ใครขี่เป็นรถสปอร์ต150นะ ต้องมีสาวซ้อนนะครับ
แต่ทุกวันนี้ก็คนก็เก็บกันเยอะนะ
<laughs> ใช่ครับเน้นพวกสะสม เน้นเก็บสะสมกัน เป็นรถสวยงามบางทีเราเจอมันก็จะเป็น ซากๆกันหมดแล้ว จะเจอแบบสมบูรณ์สมบูรณ์ก็นานๆจะเจอทีนึง
ครับผม เดี๋ยวก็ฝากพี่เพชร ฝากร้านด้วย ก็พี่เพชรเขาก็จะทำพวกอู่สองที
ใช่ครับเป็นซ่อมบำรุงครับซ่อมบำรุงก็ตามสั่ง
ซ่อมบำรุง แต่ผมเห็นมีหลายคันเยอะนะครับ อู่พี่เขาก็มีรถหลายคันนะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะขอไปเที่ยวหน่อย
ได้เลยครับผมเข้าไปได้เลยนะ เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมี
<laughs>
อีกคันหนึ่งจะเป็น Yamaha TZM จะทำเป็นออกแนวซิ่ง
ก็เดี๋ยวผมก็จะ ขึ้น Facebook ของ พี่เพชรแล้วกัน พี่เพชรไว้นี่เลยนะครับก็ขึ้นอยู่ด้านซ้ายแล้ว
ได้ครับ
ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม ทางช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผม